สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับผมวันนี้ก็สิมาเปิดราคาควายครับผม สถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมบ้านหนองกุงตำบลโพธิ์ชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับอยู่คอกของพี่น้ำคือเก่าครับผม สวัสดีครับพี่น้ำครับ
จ้า
สวัสดีครับผม ควายแม่ซื้อวางไหนนะครับ
อันนี้ชื่อนางสาวตะเภาจ้านี่เป็นสาวแล้ว
นางสาวตะเภานะครับผมนางสาวตะเภา
จ้า
อายุหลายปานใดแล้วครับ
อายุสามปีแปดเดือนจ้า
สามปีแปดเดือน ความสูงอยู่เท่าไหร่นี่ครับ
ความสูงร้อยสามสิบแปดจ้า
ร้อยสามสิบแปดนางสาวตะเภาเป็นควายเชื้อสาย
อันลูกสาวของใบยกจ้า
มาจากไหนครับ เป็นลูกสาวใบหยกนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเบิ่งความสวยงามนะครับผม
จ้า
เขาเพิ่นก็งามดีนะครับ
จ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องข้อสองอ่องนะครับนี่เห็นครับเร็วภาพใหญ่ครับผมเบิ่งเล็บครับอ่าเดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละส่วนนะครับผมอ่าสวมถุงเท้าขาวนะครับอ่าถุงเท้างามนะครับยืนงามดีนะครับผม ความสูงร้อยสามสิบแปด
เดียว
ลูกใบยกมีใบมีหลอดบ่ครับหรือจั่งใดครับ
บ่มีจ้า
บ่มีนะครับ
เพราะว่าอั่นผู้เฒ่าเพิ่นทับไว้มันหลายปีแล้วเนาะ มันก็ขาดหายจั่งซี้อะจ้ะ
อ๋อ ครับผมลำตัวยาวดีนะครับลำตัวยาวโอ้หางยาวนะครับหางยาวลามเลย เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่ามันจะใหญ่บ่ครับผมกกหางใหญ่ครับบ่ผิดหวังกกหางใหญ่ปลายหางยาวครับเล็บดีเนาะพี่เนาะ
จ้า เล็บดีจ้า ดูได้เลยจ้า
อ่า บ่มีหางดอกหางหยังกำไลคาดดำนะครับสองขาหลังครับนางสาวตะเภา
จ้า
เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
แปดสิบห้าจ้า
แปดสิบห้าราคานี่
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ
จ้าดูเลยจ้า
ครับผม อ่าเมืองขวัญนะครับแปดสิบห้าต่อรองได้อ่างามครับผมลำตัวยาวดีนะครับความสูงก็ใช้ได้ครับสถานะท้องตอนนี้เป็นจั่งใดครับ
ท้องว่างจ้าพร้อมผสมจ้า
ท้องว่างนะครับ ท้องว่างพร้อมผสมขึ้นแสดงว่าเพิ่นนี่ขึ้นนะครับ
จ้า จะต้องรออีกประมาณเดือนหนึ่งก็ขึ้นมันขึ้นแล้วผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีเวลาไป
ประมาณเดือนหนึ่งเพราะเพราะว่าเพิ่งขึ้นอ๋อ เพิ่นเพิ่งขึ้นนะครับ
จ้ะ เพิ่นเลี้ยงหลาย
ครับ เบอร์โทรศัพท์ครับพี่น้ำครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
สี่สี่หนึ่งแปด
สี่สี่หนึ่งแปด นะครับ พี่น้ำนะครับผมสถานที่นะครับ
จ้า
อีกครั้งบ้านหนองกุงตำบลโพชัยอำเภอเมือง
จังหวัดหนองบัว
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม สนใจนะครับใกล้ งามราคาดีนะครับ ราคาดีเลยครับผม ก็โทรติดต่อพี่น้ำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ที่เขามาเบิ่งช่องของผมนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับสิได้ ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้ำครับ อ่าหน้าสวยๆไป